โอเคครับผมขอสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เอาว่าวสองห้องมาลองครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวทำได้นานแล้วครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายลงครับ นี่ครับผมแต่งสายด้วยนะครับ ปกติคนอื่นเขาจะเล่นสองห้องแบบ ไม่ค่อยสายเนาะแต่ผมจะเล่นแบบนี้นะครับให้มันดันธนูหน่อย นี่นะครับขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับ นี่ครับ ไม่มีใครมาเล่นเลยนะครับนี่สนามเดอะลิ้งโคราชครับ ผมก็ร้อนนะมาอยู่ในท่อนี้เนาะ <laughs> นี่นะ ลมก็ลมบนแรงอยู่ครับแต่ลมล่างไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นี่นะครับ ลมก็พอใช้ได้ครับลมฝนตอนกลางวันครับ เอา ไปไหนแล้ววะ มันย้อนแสงนะว่าวมันไปตรงดวงอาทิตย์ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ